สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอชิกกอก
สิบบาท
เขามีเอาไปบ่ เขามีเอาไป เอาถุงให้ลุงป้า ฮานอย เอามาซ้อนถุงให้แน่ค่ะ จ้าเดี๋ยวค่อยเอา สักหน่อยนะ แตงโมมันก็ขายนะรถแตงโมนะ ร้อยร้อยหรือร้อย
เอาไม่แบ่งเหรอ เอาโลดจะไปไหนเงินโบหลายเนาะ แม่
เอา ลูกพี่ว่ามันหนีเมียเลยจะปานะเมียอยู่กัน
บริษัทเนี่ยกับป๋าคือกับเมีย
ทำไมถึงจะปากเย้
ไอ้ต้อย เราไปไหน
ฮะ
เราไปไหน
ว่าจะแล้ว เราก็ยังมาอยู่ว่าแม่ลูกพี่รักหนีน่ะจะไปใส่
รักเขาเปียก
ถ้าก็เขาเปียกรถแล้วว่าแล้วล่ะถุง
ไม่อยาก
เอา ถ้าถามข่อยไปใส่ข่อยว่าเอาถุงมันไม่เอาเขาเปียกรถจะว่า บ่อยาก
เอาเนาะเราบ่อยาก
เออบ่อยากว่า
คนบ่อยากเลย คนเอาเท่าไหร่
เจ้าไหลเงินแล้วเด้อจ้า ค่ะ
พี่แต่มีเยอะๆนี่
ก้อยก้อยหวีเท่าเลยนี่นะ
นี่ดินี่แต่คนตีราคาไว้อยู่
โอ้อันนี้อันนี้ไม่ได้มันมันมันได้ตังค์
เป็นอันนั้นบ่
สามสิบห้าบาท
เออ
อันนี้สามสิบห้าคือเดียวเบิร์ดบอก
นี่ดิ
สามสิบเลยเนาะอันนี้เนาะ
เออ
แถวนี้สามสิบอ่ะเอาเอาเอาวีละสามสิบ อันนี้สี่สิบ เดี๋ยว สามสิบห้า
ตัวนี้ก็เช่าห้า
เอาวีละสามสิบนะสิเลยเนาะ
มีละสามสิบ อันนี้ผักเช้านี่ผักงามอยู่เด้ เอาอยู่บ่
เบิ่ง
เช้าบ้า
เออเอาเบิ่ง จ้าเอาเลย
ได้สองละ
อืม
อันนี้ผักสิบห้า
อืมไม่เอา
นี่
สามสิบห้าสามสิบห้าเออเอา
อันนี้ก็เช้า
งามดีกว่า
งามได้นั่นดูบ่บ่ดำ
ไม่ไม่ได้มันรีบ <laughs> แมน
บ่ได้มันรีบเป็นเนาะ
มันรีบค่ะรีบ อันนี้น่าละสามสิบเนาะ มันมีได้ใหญ่กระดอก
เราบ่อยู่
เรามีอยู่
เราบ่อยู่
ป้าเจ้าขายบ่
เอออันนี้ดิ เช้า งามได้ข้างหลังกัน
อืม อืมไม่เอา ไม่เอา
ตัวนี้ตัวนี้ดิ
ไม่ได้
สิบห้าตัวนี้
ไม่ได้ไม่เอา มันวีน้อยโพด
เออน้อย
น่าละสามสิบเดี๋ยวสามวีแล้ววะมันเบิ่งมันเบิ่งดูมันค่อยได้เอาเอาได้เลยเนี่ยว่ะฮันนะ
สามสิบห้า อันนี้เช้า อันนี้สามสิบ
สามสิบหกสิบ
สิบ
เจ็ดสิบแปด
แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยร้อยสิบห้าล่ะ
ร้อยสิบห้าบาทละ
เออ
สามสิบห้าบาท
อันนี้ก็งาม
อ่ะเอานี่ละ
ร้อยสิบห้า
จ้าจ้า
พ่อบอก
พ่อ เดี๋ยวค่อยไปเอาไปจ่ายเงินอยู่ฮันแล้วค่อยเอาเงินมาให้เจ้าเด้อ
ไปลง
ยัง เนี่ยรอเงินทอนอยู่มันได้ได้นี่นะได้แค่นี้นะมัน เออมันนี่เสื้อซ้อนถุงเขาแน่ลุง ซ้อนถุงก็ค่อยแน่ แม่นค่ะมันหิ้วไปไกล พรุ่งนี้เป็นวันพระเนาะเรา
พรุ่งนี้วันพระ
จ้ะ
พวงมาลัย
อะไรอีกเยอะ
พอละบอก เอาไปเลยบอกหรือยังไง
จ้าเขาเอาเอาไปนี่เอาไปหน้านี่ค่ะ ลมที่ มันได้แค่นี้นะป้ามันไม่อันนี้นะ
ฮะอะไรอีกเนี่ย
มันก็ มันมันมันไม่สดเขาก็เลยไม่เอามันหนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยวก็ไปร้านนี้ก็ได้
ฮะ
ไปร้านเขาก็ได้
ไป มะพร้าว เอาปลาทูไปป่น เอาเอาเข่งแบบไหนเอายี่
ลุงบอกว่ากินแล้วให้กินตัวใหญ่ๆไปเลยอย่ากินตัวเล็ก
ยี่สิบ อันนี้เหรอสี่สิบนี่เหรอ
อื มไอ้นี่ทอดกิน
อันนี้สามสิบ แต่ว่าอันนี้สวยเลย จะว่าบ่
เอ๊ะ
เอานี่บ่ จ้ะ
เรือกับ
เราไปถ้าไปแล้วก็โทรแล้ว นี่ก็เรานะคะซื้อ นะคะอุปกรณ์นะคะแล้วก็ผลไม้นะคะเสร็จแล้ว ก็รอลุงกับลุงมาแล้วนะคะ เรา ลุงลุงมาแล้วรถมาแล้วจ้ะ ไปนะคะ มาแล้ว